ก็มีความประทับใจในรุ่นพี่ทุกๆท่านทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองที่ได้ดูแลผมและเพื่อนๆเป็นอย่างดีทุกๆคน ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ในแต่ละครั้งที่ได้ออกไปช่วยเหลือผู้คนผ่านการตรวจดวงชะตาทำให้รู้สึกประทับใจในหลายๆเคส บางเคสก็มีความตื้นตัน บางเคสก็มีความทุกข์ใจ สิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้จากเจ้าเกณฑ์ชะตาทำให้รู้ว่าคนเราเมื่อมีทุกข์ก็ต้องการที่จะปลดปล่อยความทุกข์ให้บุคคลอื่นได้รับฟัง ก็บางทีก็ได้แนะนำหนทางในการแก้ไขปัญหา แนวทางในการที่จะไปปฏิบัติในสิ่งต่างๆ ที่เขาได้ติดค้างในใจ
ความประทับใจที่ได้มาเป็นครูอาสาก็คือว่าได้ช่วยเหลือผู้อื่น ได้ช่วยเหลือสังคมคนที่มีความทุกข์ได้มาดูดวงแล้วก็กลับไปทำให้มีความสุขแล้วก็ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ก็มีความรู้สึกประทับใจในการที่มาเรียนในครั้งนี้ เคสแต่ละเคสที่ออกไปก็ประทับใจในทุกเคสทุกท่านที่เราได้ทำนายไปนะคะ
ที่ประทับใจในครูอาสาครั้งนี้คือได้เห็นรอยยิ้มของเจ้าชะตาค่ะ